สวัสดีครับโลกโซเชียลแล้วก็ชาว Facebook YouTube นะครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับอาจารย์สุรศักดิ์นะครับ หรือที่เรียกว่าครูเอ็มนะครับ ครับในคลิปนี้ที่เห็นนะครับก็คือจะมารีวิวเจ้าตัว class D นะครับ 2.1 นะครับ ที่เห็นนี้นะครับก็คือจะ test ด้วยการผ่าน pre นะครับ pre ตัวนี้กับ ไม่ได้ผ่าน pre นะครับ ให้ฟังกันนะครับ ก็ตู้ลำโพงที่ test นะครับ ก็ตามนี้ครับผม เป็นซับวูเฟอร์นะครับ 15 นิ้ว 2 ดอก 2 ลูกด้วยกันนะครับ แล้วก็ เสียงกลางนะครับ4 ดอกกับ tweeter 3 ตัวนะครับ กลางดอก 6.5 นิ้วของรถยนต์นะครับ ก็จะ test กัน นะครับ ตัวนี้นะครับกำลังนะครับกำลังขับ อยู่ที่ นะครับ รวมๆก็คืออยู่ที่ประมาณเกือบ500 วัตต์นะครับ เกือบอยู่ 500 วัตต์แต่ก็รวมๆนะครับ แต่ถามว่าถ้าแยกนะครับก็คือซับวูฟเฟอร์จะเป็น mono ครับผมเจ้าซับวูฟเฟอร์รูนี้นะครับ ที่ผมชี้อยู่เป็น mono นะครับ ก็คือซับวูฟเฟอร์นี้จะจ่ายที่ประมาณ 200 เกือบ250 ได้ 250 วัตต์ได้ แล้วก็เสียงกลางแหลมจะแยกเป็นข้างครับ กลางแหลมก็อยู่ประมาณ125 วัตต์ 130 วัตต์ได้นะครับ ต่อข้างเนาะนะครับ รวมๆแล้วก็เกือบ500 นะครับ วงจรก็จะเล็กตามนี้ครับ ก็คือประมาณฝ่ามือผมนะครับ ครับวันนี้อ่ะมาเริ่ม test กันเลยนะครับ ตามที่เห็นนะครับ ก็ ผมจะใช้ตัวนี้ก็คือใช้ เจ้า สาย นะครับ input นะครับ ต่อเข้าเครื่องเล่นแล้วก็ไม่ได้ผ่าน pre ให้เห็นเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่ม test เลยก็คือ จะเปิดโน้ตบุ๊กกันเลยนะครับ ครับเปิดแล้วก็ขออนุญาตเสียบปลั๊กทำงานเลยกัน ครับตอนนี้พัดลมทำงานแล้วเนาะนะครับ ระบบทำงานแล้ว แสดงสังเกตเห็นไฟสีเขียวเนี่ยครับที่ผมชี้นะครับ ตอนนี้รอโน้ตบุ๊กผมบูตสักครู่นะครับ จะอธิบายไปเรื่อยนะครับ อย่าลืมครับท่านใดสนใจก็ใต้คลิปได้เลยนะครับ จัดตามงบครับผม ผมจะงบเท่าไหร่ผมจัดได้ทั้งนั้นนะครับ จะเป็นชุด home ชุด home theater ชุดกลางแจ้งนะครับ ชุดฟังในบ้านนะครับ ตอนนี้ก็คือ เล่นตามงบอยู่ อ่ะตอนนี้โน้ตบุ๊กผมทำงานเรียบร้อยแล้ว ครับ ก็คือผมก็จะเสียบสาย Input นะครับ เข้าโดยตรงครับ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวครับไม่ดูดครับผม แต่จะดูดคือพัดลมจะดูดอากาศหน่อย <laughs> เสียบได้คือระบบไม่ดูดทั้งเครื่องครับผม ไม่มีเสียงฮัมไม่มีเสียงรบกวนครับผมเป็นระบบ class D 2.1 นะครับ อันนี้เราจะมา test subwoofer ก่อนนะครับ ซับวูเฟอร์15 นิ้วนะครับ ต่อย pre ไปก่อนนะครับ pre ไม่ได้ใช้ อ้าว ลืมเปิดโปรแกรมเพลงขึ้นมานะครับ ครับคลิปนี้จะช้านะครับก็ท่านใดสนใจก็ชมไปเรื่อยนะครับ สบายๆไม่ได้รีบนะครับพอดีผมเพิ่งกลับจากราชการมา ก็มาอัดคลิปให้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบก่อนนะครับ เสียบที่โน้ตบุ๊กก่อน โอเคเพลงพร้อมนะครับเสียบเพลงแล้วนี้เหลือลำโพงครับผมสายลำโพงที่เห็นนะครับคือตู้ดอก15 2ดอก กับเสียงกลางแล้วก็ tweeter จะรวมครับเป็นรวมมาเลย อันนี้เราฟัง sub กันก่อนว่า sub เป็นยังไงครับโดยที่ไม่ผ่านบุก pre นะครับ โอเคผมเสียบละ เปิดเพลงนะครับลองฟังดูก่อน ครับ volume ตัวกลางก็คือเป็น volume ของ sub นะครับส่วนตัวข้างที่ผมชี้อยู่นี้คือเป็น master นะครับ master ครับนี่เป็นซับวูฟเฟอร์นะครับ เอาครับเดี๋ยวไปดูที่หน้าตู้ลำโพงกันครับผม
ยังจำได้ว่า จะถามว่าฉันคือคน รักตา จะไม่โทรหา เพียงใจเธ จะขอสักครั้งได้หรือเปล่า วันนี้มันเหงา สุดขั้วหัวใจ ไม่อยากรบกวนเธอ ระยะเวลา ที่ลองเห็น ที่ จะถูกฉันล้นบ้างได้
ครับก็ฟังซับวูฟเฟอร์กันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มาลองเสียงกลางกัน นะครับ เดี๋ยวผมย้ายนะครับ ย้ายเสียงกลางก่อน โอเคครับ ผมย้ายเสียงกลางแล้วฟังกัน
อ้ายบ่อยากเสือสายตา ว่าภาพตรงหน้าสิเป็นความจริง ก็คนที่เคยสัญญา คนบอกกันว่าบ่ตายสิบ่ทอดทิ้ง กำลังกอดกันติ้งติ้ง กอดอิงติงอยู่กับผู้อื่น ก็ยกให้เพิ่นเบิดใจ เอาเคียงไกล ร่วมใช้วันคืน สิหยุดที่กันและกัน หนักร่วมฝ่าฟัน ยากสิซอยกันมือ จังได้มากลายเป็นอื่น มาเฮ็ดกันได้ แต่น้อใจคน แล้วคำว่าฮักกัน มือนั้น
ครับนี่คือเสียงกลางหนึ่งข้างนะครับ แล้วก็มาฟังเสียงกลางอีกหนึ่งข้างครับผมเป็นกลางแหลมหนึ่งข้าง ครับเสียงกลางข้างนะครับ ก็ ยังไม่ได้ผ่านปีตัวนี้ครับ ก็คือวิ่งยิงตรงมาเลย
ใจ ลาลอยไปทั้งตัวตน กลั้นใจฟังเหตุผล ของคน ที่เศร้าฮักกัน
ครับก็ได้ยินแล้วนะครับก็คือ เดี๋ยวผมจะผ่าน ชุดเครื่องปรุงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเบาเสียงก่อน นะครับ ก็จะผ่านชุดเครื่องปรุงด้วยกันนะครับ โอเค จะใช้สายสีเหลืองเป็นสาย input นะครับพอดีเจ้าปีตัวนี้ผมโมไว้เป็นโมโนนะครับ เดี๋ยวจะเสียบ พอดีปีตัวนี้ผมทำเป็นโมโนไว้ก็จะ ได้สองข้างนะครับ ขออนุญาตเร่งเสียงนะครับ เอาเสียงกลางก่อนนะครับ ครับก็ฟังเสียงกลางแหลมไปแล้วครับก็คือถ้าผ่านปรีก็จะช่วยเยอะครับผมเสียงใสขึ้นนะครับ อันนี้เราฟังซับวูเฟอร์กันบ้างครับผมที่ผ่านพวกปรีมาแล้วนะครับ ครับจะเห็นผมปรับเมื่อกี้นะครับก็คือผมปรับเพื่อจะลองว่าเบสแข็งได้ไหมเบสนุ่มได้ไหมนะครับก็ จะได้ยินเปล่าก็ไม่ทราบครับพอดีอัดจากกล้องนะครับก็คือเสียงก็จะมีการแตกต่างนิดหน่อยครับผม แต่สำหรับหูคนฟังแล้วน่าจะเปลี่ยนนะครับก็คือเสียงจากกล้องไปก็อาจจะไม่เปลี่ยน ครับก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะยาวไปมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะอัพ ลง YouTube ได้ไม่นานนะครับ <laughs> ครับขอจบเพียงรีวิวนี้ครับถ้าท่านใดสนใจนะครับก็ทัก Facebook Line หรือว่าโทรมานะครับมาคุยกันนะครับ คือผมจัดตามงบนะครับไม่ได้จัดตามสเปคอะไรนั้นคืองบมีอะไรผมจัดได้นั้นต้องการระบบไหน 2.1 หรือว่าสเตอริโอก็จัดได้หรือว่า ต้องการแบบลงกล่องสวยๆก็ทำได้ครับแต่ถามว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ครับที่ลงคลิปนะครับ เจ้าแบบนี้ครับเพราะว่าไม่สิ้นเปลืองงบประมาณจากกล่องนะครับว่ากล่องก็หลายตังค์เช่นกันนะครับ พวกกล่องใส่สวยๆหลายตังค์เช่นกันครับ ท่านใดสนใจไงก็ inbox ด้านล่างมาเลยอ๋อลืมไปโทษครับ พอดีผมไม่ได้เปิด ไอการ คอมเมนต์ใต้วิดีโอไว้นะครับขอประทานอภัยด้วยนะครับยังไงก็ทักเฟซทักไลน์มาครับผม ครับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ลูกค้าสั่งมาเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะส่งแล้วนะครับ เป็น 2.1 นะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะครับ ชาว Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ ที่เสียสละเวลารับชมนะครับ กับอาจารย์สุรศักดิ์นะครับ หรือที่เรียกว่าชื่อเล่นนะครับครูเอ็มนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเรียกครูเอ็มบางคนก็เรียกอาจารย์สุรศักดิ์ผมก็เลย กล่าวนามไปทั้งสองชื่อด้วยกันทั้งอาจารย์สุรศักดิ์แล้วก็ที่เรียกชื่อเล่นกันก็ครูเอ็มนะครับบ้านๆแถวบ้านเรียกครูเอ็มกัน นะครับ ก็ขอจบการรีวิวเจ้าตัว class D 2.1 อัตรา 500 วัตต์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับผม